สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 11 นะครับผม สำหรับวันที่ 11 แอดมินให้รูดอยู่ที่ 7 กับ 2 นะครับผม สำหรับ 7 นะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับผมจะได้ 70 นะครับผม สำหรับ2นะครับ26 นะครับผม สำหรับในชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินให้อยู่ที่ 371 ออก 713 นะครับผมก็ได้โต๊ดนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 12 นะครับผม แอดมินจะให้รูดอยู่ที่ 8 นะครับผมกับ 4 8จะมี 81 82 83 86 และก็ 87 นะครับผม สำหรับ 4 นะครับผม 41 42 43 47 และก็ 48 นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 11 22 44 55 และก็ 88 นะครับผมสำหรับวันนี้ระวังเบิ้ลนะครับผม สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 082 183 942 และก็ 043 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ